ภาษาไทยเนี่ยเป็นภาษาที่สำคัญนะ ต้องอนุรักษ์ไว้และออกเสียงให้อย่างถูกต้องเนาะ ราชภัฏพิบูลสงครามนะ
อยู่ห้องเดียวสวยงามเป็นมหาอำนาจ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการเรื่องเล่าชาวตลาดกับตลาดวัฒนธรรมย่านตลาดใต้
เปิดปากปรารถนาการศึกษาให้สำเร็จให้มาสักการะ ชนะคดีความมาขอพรได้
ตอนนี้นะคะ เราก็ได้เดินทางมาถึงตลาดวัฒนธรรมย่านตลาดใต้กันแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่าตลาดนะคะต่างเต็มไปด้วยความคึกคัก มีร้านค้า ร้านอาหารและของใช้สิ่งของมงคลมากมายเลยนะคะ และยังมีการแสดงสุดพิเศษที่ทุกคนสามารถเข้ามารับชมได้ในทุกเย็นวันอาทิตย์เลยค่ะ ตลาดวัฒนธรรมได้ร่วมกับภาคเอกชนทั้งสมาคมจีน สมาคมฮากกาพิษณุโลก สมาคมไหหลำภาคเหนือแห่งประเทศไทย มูลนิธิเทพกุศลสงเคราะห์ ผู้ประกอบการตลาดใต้ และชมรมผู้ประกอบการค้าอาหาร จัดงานนี้ขึ้น เพื่อการพัฒนาย่านวัฒนธรรมชุมชน และการฟื้นฟูวัฒนธรรม ประเพณี และสร้างวัฒนธรรมใหม่ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ พร้อมทั้งเพื่อสร้างผลิตภัณฑ์และบริการด้านวัฒนธรรมพื้นถิ่น ให้เป็นวัฒนธรรมสร้างสรรค์ เกิดการขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานราก ก่อให้เกิดมูลค่าเศรษฐกิจหมุนเวียนในพื้นที่ ด้วยพื้นที่ทางวัฒนธรรม อีกทั้งยังทำให้คนในพื้นที่เห็นคุณค่าทุนทางวัฒนธรรม เกิดจิตสำนึกรักท้องถิ่น สืบสานวัฒนธรรมไปยังคนรุ่นใหม่ จึงได้ร่วมกันจัดตั้งตลาดวัฒนธรรมย่านตลาดใต้ขึ้น ซึ่งเป็นการนำวัฒนธรรมที่หลากหลายในพื้นที่ทางด้านอาหาร เสื้อผ้า และของใช้ในชีวิตประจำวัน ได้แก่ วัฒนธรรมไทย จีน มุสลิม และคริสเตียน ซึ่งจะสะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตพหุวัฒนธรรมของคนเมืองพิษณุโลก โดยตลาดวัฒนธรรมย่านตลาดใต้ ภายในงานมีการจัดจำหน่ายอาหารและสินค้าต่างๆ พ่อค้าแม่ค้าที่จำหน่ายในตลาดเช้า ก็นำของมาจำหน่ายในช่วงเย็น มีการแสดงของนักเรียนกลุ่มเยาวชนต่างๆ ที่จะหมุนเวียนมาสร้างสีสันให้กับตลาดวัฒนธรรม เป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่ของเมืองพิษณุโลก และถือเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในเมืองพิษณุโลกอีกทางด้วย
สวัสดีครับ นาวากาศตรีสมนึกสวัสดีครับเป็นพิธีกรจิตอาสาเป็นคณะกรรมการมูลนิธิบุญเทพกุศลสงเคราะห์พิษณุโลกสำหรับตลาดถนนสายวัฒนธรรมนั้นนะครับถือกำเนิดมาโดยทางเทศบาลร่วมกับนะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามมหาวิทยาลัยนเรศวรและนะครับ ทางด้านมหาวิทยาลัยกรมศิลปากรนะครับซึ่งถนนวัฒนธรรมเป็นต้นกำเนิดนะครับในการอนุรักษ์ เรียกว่าเป็นตลาดที่เรียกว่าคนไทยเชื้อสายจีนนะครับที่พักพำนักและทำการค้ามาเป็นเวลานานหลายหลายร้อยเรียกว่าเป็นร้อยปีก็ว่าได้มีขนมอร่อยๆมีอาหารที่ควรอนุรักษ์ยกตัวอย่างเช่นอ่างกล้วยเป็นขนมคนไทยเชื้อสายจีนนะครับแล้วก็เป็นขนมกุยช่าย แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นนะครับ แกกงาชื่อไม่น่าทานแต่เป็นขนมที่ ควรอนุรักษ์ไว้มีอาหารอร่อยมากมายในทุกๆวันอาทิตย์นะครับก็จะมีการจัดตลาดนัดแบบนี้ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาถึงเวลาประมาณ 4 ทุ่มมีการแสดงนะครับมีการจัดกิจกรรมต่างๆให้กับเรียกว่าพี่น้องคนไทยตลอดจนนักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชมกันก็ขอฝากทางท่านอาจารย์นะครับได้มาสนับสนุนด้วยขอบคุณทางนักศึกษาได้มาบันทึกและเผยแพร่ขอให้นะครับน้องๆนักศึกษาจงประสบความสำเร็จ นะครับในวิชาขอบคุณมาก ครับท่านผู้มีเกียรติครับผมเองนั้นนะครับก็ได้มาอยู่ที่เมืองพิษณุโลกนะครับแล้วก็เห็นตลาดนะครับตลาดใต้ถนนสายวัฒนธรรมมีความเจริญรุ่งเรือง ก็อยากนำเสนอนะครับว่าถนนแบบนี้เป็นการสร้างเศรษฐกิจแล้วก็อยากจะให้ทุกคนได้มาสนับสนุนนะครับในเรื่องของการสร้างเศรษฐกิจของเมืองพิษณุโลกใครที่ผ่านไปผ่านมานะครับจะได้นะครับพบปะกับพี่น้องชาวพิษณุโลกที่มีอัธยาศัยไมตรีดีมากให้การต้อนรับตลอดจนการอนุรักษ์วัฒนธรรม แบบเขาเรียกว่าความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะครับในการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยเหลือกันในยามตกทุกข์ได้ยากหรือเศรษฐกิจตกต่ำเราก็มาช่วยเหลือกัน เพราะฉะนั้นนะครับในส่วนที่นำเสนอให้คนไทยตลอดจนทุกๆท่านมาเที่ยวพิษณุโลกนั้น จะได้เห็นนะครับความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียว และอนุรักษ์ซึ่งวัฒนธรรมอันดีงามไว้ตลอดไปครับ ได้
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวสุภัยรัตน์พุ่มทอง นักศึกษา คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์สาขาภาษาไทยค่ะ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามนะคะ ขอประชาสัมพันธ์งานแสดงในวันนี้ค่ะ มีการแสดงแรกนะคะ เป็นการแสดงของวงแจ๊สซองค่ะ ในเวลา 6 นาฬิกา 18 นาฬิกา 30 นาทีถึง 19 นาฬิกา 30 นาทีค่ะ การแสดงชุดที่ 2 นะคะ เป็นการแสดงของ Temporary ค่ะ เป็นวงดนตรีเช่นกันนะคะ ขอขอบคุณทางเทศบาลนะคะ ที่จัดการแสดงมาให้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทุกคนสงสัยกันไหมคะว่าทำไมตลาดถึงมีการตกแต่งด้วยของสีแดงเต็มไปหมด เนื่องด้วยตลาดมีวัฒนธรรมที่หลากหลาย และหนึ่งในนั้นคือวัฒนธรรมของคนจีน จึงมีการนำเต็งลังหรือโคมจีน เป็นโคมกระดาษสีขาวแดง โครงทำด้วยไม้ไผ่ จักเป็นตอกเส้นแบน แล้วนำมาสานเป็นทรงกระบอกหรือทรงกลม เส้นผ่านศูนย์กลาง 24 เซนติเมตร สูง 23 เซนติเมตร ด้านนอกปะกระดาษสาสีขาว เขียนตัวอักษรจีนด้วยหมึกสีแดง ซึ่งเป็นสีมงคล คำที่เขียนจะมีความหมายแตกต่างกันออกไปตามแต่งานที่ใช้ ด้านล่างของเต็งลังมีแผ่นไม้ทรงกลมแบนสำหรับวางเทียนหรือหลอดไฟ ด้านบนมีช่องระบายอากาศ ร้อยลวดหรือเชือกสำหรับแขวน ชาวจีนนิยมแขวนเต็งลังไว้หน้าบ้านในช่วงเทศกาล เช่น ตรุษจีนหรือเมื่อมีงานพิธีมงคลต่างๆ เพราะเชื่อว่าเป็นเครื่องชี้นำทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วยให้เทพเจ้ามองเห็นบ้านที่แขวนเต็งลัง และเจ้าของบ้านจะได้รับคำอวยพรหรือช่วยเหลือให้มีความสุขความเจริญ ตามศาลเจ้าต่างๆ ก็มีการแขวนเต็งลังหลายใบเพื่อบูชาทีกงหรือเทพเจ้าแห่งฟ้า เจ้าแม่กวนอิม และเทพเจ้าองค์อื่นๆ ชาวจีนเชื่อว่าเต็งลังที่ใช้บูชาในเทศกาลกินเจใหญ่ประจำปี จะมีความศักดิ์สิทธิ์มาก ในวันสุดท้ายของเทศกาลกินเจจึงมีการเปียหรือประมูลเต็งลังเหล่านี้ โดยที่เสนอเงินทำบุญให้ศาลเจ้ามากที่สุดจะได้เต็งลังกลับไปบูชาที่บ้าน เต็งลังที่คนนิยมมากที่สุดคือเต็งลังของทีกง เพราะเชื่อว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์ที่ฟ้าประทาน แม้แต่ยอดไผ่ที่ใช้ทำเสาแขวนเต็งลังก็ยังถูกตัดแบ่งเป็นท่อนๆ นำมาประยุกต์เพื่อนำไปบูชา เพราะเชื่อว่าจะช่วยดลบันดาลโชคลาภให้ค้าขายเจริญรุ่งเรือง และที่นี่ยังเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยอาหาร และสินค้าจากพ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่ ต่างตั้งซุ้มขายกันมากมาย โดยช่วงไฮไลท์ของตลาด เป็นเวลาของการแสดงศิลปวัฒนธรรม ซึ่งได้รับความช่วยเหลือและร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง เมื่อวันตรุษจีนที่ผ่านมา มีการแสดงเชิดสิงโตมงคลที่หน้าศาลเจ้าปุ่นเถากง และศาลเจ้าพ่อเสือ เรียกความคึกคักให้กับคนพิษณุโลกและนักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมชมด้วย การเชิดสิงโตถือว่าเป็นส่วนสำคัญในงานเฉลิมฉลอง งานรื่นเริง เพราะคนจีนเชื่อว่าจะดึงดูดโชคลาภและความเจริญเข้ามาในชีวิต นอกจากนี้ยังมีการแสดงดนตรีไทยจากคณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร ที่มาขับกล่อมให้คนที่กำลังเดินเลือกซื้อสินค้าและอาหาร ได้ฟังเพลงบรรเลงจากเครื่องดนตรีไทย และเสียงร้องเพราะๆจากนิสิตและอาจารย์จากภาควิชาดนตรีไทยด้วย ความประทับใจของตลาดนี้ จุดเด่นคือ การนำศาลเจ้าและวัฒนธรรมจีนมารวมเป็นส่วนหนึ่งของตลาด สามารถไหว้เจ้า ขอพรและช็อปสิ่งมงคลจีน ทั้งยังมีการแสดงทั้งของเด็กและผู้ใหญ่ ที่จะได้รับชมก็ต่อเมื่อมีเทศกาลงานต่างๆ การจัดให้มีพื้นที่แสดงทำให้ประชาชนทั่วไปเข้าชมได้ง่าย ดึงให้คนเข้ามาดูและช็อป ต่อที่ตลาดได้ อีกส่วนที่ประทับใจคือ ตลาดนี้เป็นพื้นที่ให้สินค้าของกลุ่มชุมชนที่ผลิตมา สินค้าแฮนด์เมด ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าสานผักตบชวา ตุ้มหู เตื้อเพ้น สินค้าเหล่านี้ปกติจะมีขายตามงานต่างๆ ตามตลาดไม่ค่อยมีขาย แถมราคาไม่แพงอีกด้วย ตลาดวัฒนธรรมเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่มีความสำคัญกับชาวเมืองพิษณุโลก และเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่น่าเที่ยว แต่ก็ยังต้องช่วยกันรักษาและอนุรักษ์ ให้ความเคารพสถานที่ช่วยกันรักษาความสะอาด และปฏิบัติตามระเบียบสถานที่ เพื่อรักษาความสวยงามของวัฒนธรรมนั้น ให้คงอยู่สู่รุ่นต่อๆไป ให้เป็นที่ที่คงอยู่ด้วยความสวยงามอย่างนี้สืบไปค่ะ
ลูกหลานไทยรำเรียนเพียรฝึก ตน ย
อยู่คงเหนียวสวยงามเป็นมหาอำนาจ
อ่ะเมื่อสักครู่ครับเป็นคำปลุกใจครับของชาวศิษย์พุทธไทยสวัสดิ์นะครับ อยู่คงเหนียวสวยงามและเป็นมหาอำนาจนะครับ นี่ครับ งาครับ ราชาแห่งอาวุธไทยครับผม หลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมผมถึงพูดว่างาเป็นราชาแห่งอาวุธไทยนะครับ วันนี้ผมมีคำตอบนะครับ คำถามที่มีคนตอบวันนี้มีคำตอบแล้วครับ โดยปกติแล้วครับ
ตลาดแห่งนี้นะคะ เป็นตลาดที่เต็มไปด้วยวัฒนธรรมที่หลากหลาย รวบรวมความเชื่อ ความสวยงาม ความมีน้ำใจของผู้คนไว้ในที่ที่เดียวกันค่ะทำให้ผู้ที่มาเยือนนะคะ สามารถได้รับประสบการณ์ดีๆกลับไป และยังคงไม่เป็นที่รู้จักสำหรับคนรุ่นใหม่มากเท่าไหร่นะคะ เราจึงอยากจะแนะนำให้ทุกคนไม่ว่าจะเป็นคนช่วงวัยใดก็ตามนะคะ ได้รู้จักกับสถานที่ที่ควรค่าแก่การมาเยือน และการอนุรักษ์ไว้อย่างตลาดวัฒนธรรมย่านตลาดใต้แห่งนี้ค่ะ พบกันได้ทุกเย็นวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาแล้วเจอกันค่ะ
Am alive, you're just too good to be true. Can't take my eyes off you. Caught in the way that is there.
อยู่ในหัวใจ เวลาของกัน